เฮ้ยจินลิศ เฮ้ยจินลิศ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี คุณหนอมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือของที่ลืมไว้เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเรื่องนี้มีพี่คนหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับตอนไปเปิดเจอสมุดไดอารี่เล่มหนึ่งพอรู้เรื่องราวทั้งหมดถึงกับต้องผวาครับเหตุการณ์ในย้อนกลับไปประมาณสัก50 ปีที่ผ่านมา ไดอารี่กรรม มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่5กับสายของคุณหนอกันเลยครับสวัสดีครับคุณหนอ
สวัสดีครับพี่แจ็คครับผม
สบายดีนะครับ
สบายดีครับพี่แจ็คครับ
เราคุยกันล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเรื่องของที่ลืมไว้
ครับผม
นะฮะครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องที่มีพี่คนหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เหตุการณ์นี้มันย้อนกลับไปค่อนข้างที่จะนานนะประมาณสัก50
ใช่
ปีเลยเหรอ
ใช่ครับผมเพราะว่าเจ้าของเรื่องคนที่เล่าให้ผมฟังตอนนี้อายุ70แล้ว
อ๋อเหรอ แล้วหมายถึงว่าเจ้าของเรื่องนี้เขาไปเจอสมุดไดอารี่เล่มหนึ่ง
ใช่ครับผม ใช่เขาเป็นหลานของต้นเรื่องนี่แหละ
แล้ว โอ้โห คนเจอไดอารี่อายุ70เป็นหลานของคนต้นเรื่องคือเจ้าของไดอารี่
ใช่ครับผม
โอ้โห มาเป็นยังไงอะครับเรื่องนี้
อืม ครับผม เรื่องนี้ไดอารี่กรรมเนี่ยเป็นเรื่องของพี่หวานนะผมจะใช้พี่หวานแล้วกันจะได้ไม่งงนะ
ครับ
พี่หวานเนี่ย เขาเป็นลูกคนเดียวแม่เขา มีพี่ชายอีกคนหนึ่ง
อืม
ส่วนคุณตาเนาะ คุณตาเนี่ยเขามีอาชีพเป็นนักดนตรีกลางคืนในสมัยนั้นเนาะ
อืม
แม่เขา โทรหาลูกสาวคือพี่หวานเนี่ยบอกว่าหวาน วันนี้ว่างป่ะ ไปช่วยแม่หน่อยสิ
อืม
ไปช่วยเก็บบ้านคุณตาหน่อย
ครับ
เนื่องจากคุณตาเสียไปสักระยะหนึ่งแล้วบ้านเก่าที่อยู่ของคุณตาน่ะก็ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้รีโนเวทอะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม
เขาก็บอกไปเก็บข้าวของอะไรหน่อยเผื่อทิ้งไว้มันก็ ไม่ดีอ่ะเผื่อจะหาคนช่วงคนเช่าไปเลย
อืม
เพราะแม่กับลุงอ่ะคงจะไม่กลับไปบ้านหลังนั้นอีกแล้ว
อืมอืม
อ่ะ พี่หวานก็บอกว่าได้แม่ก็หนูก็ว่างอยู่เหมือนกัน
ครับ
ในสมัยนั้นนะเขาก็ติดต่อกันโดยไม่ใช่โทรศัพท์ขนาดนี้หรอก เขาก็แม่ลูกเขาก็ไปด้วยกัน
อืม
พอไปถึงบ้านของคุณตาเนี่ย เขาก็เข้าไป บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นธรรมดาธรรมดาเลยพี่แจ็ค
อืม อืม
ไม่มีอะไรพิสดารเลยเป็นบ้านไม้สองชั้นนี่แหละ
ครับ
เขาก็เข้าไปถึงที่บ้านของคุณตาเขาอะ ด้วยความที่แม่เขาก็ไปเก็บข้าวของที่นึงหวานก็เดินไปเก็บข้าวของที่นึง
อืม
อะไรที่ใช้งานได้อะไรซึ่งยังมีประโยชน์อยู่เขาก็เก็บกลับ อะไรที่เป็นขยงขยะเขาก็กะเอาทิ้งหมดแหละ
ครับ
คราวนี้พี่หวานเนี่ยเขาเข้าไปที่ห้องนอนของคุณตาเขา ก็เข้าไปดูห้องนอนก็มีสมุด อะไรเต็มไปหมดเลย
อืม
พี่หวานเขาไปนั่งที่เตียงคุณตาเนี่ย พอนั่งที่เตียงปุ๊บเขาก็เหลือบไปเห็นอยู่ข้างเตียง
อืม
มันมีสมุดเล่มนึงตกอยู่ข้างเตียงนอนของคุณตา
ครับ
พี่หวานก็เอ้ยสมุดอะไรวะเขาก็หยิบขึ้นมาดู พอหยิบมาดูแล้วเขาก็พลิกไปเรื่อยๆอ๋อมันเป็นไดอารี่
อ๋อ
คุณตาเขาก็จดชีวิตประจำวันของคุณตาไว้
อ๋อ
ซึ่งโอ้ชอบอย่างนั้นทำดนตรีแบบนั้นแบบนี้เขาก็จดไว้
อืม
พี่หวานก็อ่านไปเรื่อยๆ
อืม
อ่านไปเรื่อยๆจนไปถึงหน้าหนึ่ง
อืม
ในไดอารี่เขียนว่า พ่อขอโทษ พ่อทำผิดไปแล้ว
อ๋อ
อะไรที่พ่อทำไว้กับลูกพ่อขอโทษด้วยจากใจของพ่อ
อ๋อ
คิดถึงลูกเสมอ แล้วก็ลงชื่อว่าเพน
อ๋อ
พี่หวานก็เพนใครวะ
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมผู้ฟังครับเรื่องนี้
เขาก็พลิกไปอีกหน้าหนึ่ง
ของคุณที่คุณหนอเล่าอยู่เนี่ย หลายท่านถามว่ามีโทรศัพท์แล้วเหรอยังไม่ย้อนอดีตนะอันนี้เขาเล่าปัจจุบันอยู่
มี
เดี๋ยวจะย้อนอดีตจากเรื่องในไดอารี่ใจเย็น หลายท่านใจเย็นนะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นพอเรื่องเนี้ย พี่หวานเขาก็อ่าน
อืม
ในไดอารี่
อืม
ก็เขียนบางอย่างไว้พลิกไปเจอหน้านั้นซึ่งเขียนถึงข้อความถึงผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ชื่อว่าเพน
อืม
พี่หวานก็พลิกไปอีกหน้าหนึ่ง มันกลายเป็นความบรรยายว่า ของพ่อบรรยายถึงลูก
ครับ
เรื่องความเกี่ยวกับลูกทั้งนั้นเลย
ครับ
พี่หวานก็เลยเรียกแม่ขึ้นมาแม่แม่ แม่ขึ้นมาหาข้างบนหน่อยสิ
อ๋อ
แม่เขาก็เดินขึ้นมาอะไรเอะอะโวยวายอะไรอยู่กันสองคนลงไปตามแม่ก็ได้
อ๋อ อ๋อ
ตะโกนทำไม คำพูดหนึ่งของพี่หวานพูดไปเลยว่าแม่ ใครอ่ะชื่อเพน
ครับ
แม่เขาก็นิ่ง เอาชื่อนี้มาจากไหน
อืม
ก็ นี่ไง ในไดอารี่ของคุณตาเขาเขียนถึงคนชื่อเพนแล้วก็บอกเป็นลูกอ่ะ
ครับ อ๋อ
แต่หนูก็เห็นว่ามีแม่กับลุงสองคนนะเป็นลูกคุณตา
อ๋อ
แล้วคนชื่อเพนคือใครอ่ะ
ครับ
แม่เขาบอกไหนเอาสมุดมาดูสิเขาเขียนว่าอะไร พอแม่หยิบไปเปิดอ่านไปอ่านมา มันเป็นเรื่องราวซึ่งแม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
และแม่ก็ปิดไดอารี่เล่มนี้ แล้วก็บอก หวาน
อืม
วันนี้เรากลับบ้านก่อน
อืม
แล้วก็ปิดบ้านออกหวานพี่หวานก็บอกอะไรงงมากเลยว่าจะมาเก็บบ้านทำไม รีบกลับแล้วว่ายังไม่เสร็จอะไรเลย
ครับ
บอกไปหวานกลับบ้านกับแม่ก่อน
อืม
พอกลับไปพอแม่กลับไปถึงบ้านนะ แม่เขาก็ไปหาลุง ตามลุงมาที่บ้าน แล้วไปนั่งคุยกันนอกบ้านนะหวานก็เห็นอยู่ว่าผู้ใหญ่สองคนคุยเรื่องอะไรกันวะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ยินหรอกเขาคุยอะไรกันแม่ก็ยื่นสมุดเล่มนี้ให้ลุงอ่าน ลุงก็อ่านแล้วก็
อืม
มองหน้าแม่สองคน แล้วก็นิ่งกันสองคนนิ่งแล้วก็นั่งลงแล้วก็ร้องจับมือกันแล้วร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
อืม
มันคือเรื่องอะไรวะในใจหวานคิดว่ามันคือเรื่องอะไรวะเนี่ย แม่ก็ไม่พูดอะไร ลุงก็จากไป คราวนี้ นัดกันอีกทีอีก3 วันเนอะจะกลับไปบ้านคุณตาใหม่
ครับ
แต่ไปครั้งเนี้ยพี่แจ็คเขาเตรียมรถไปขนของหมดเลย
อา
เตรียมรถไปเลยวันเนี้ยขึ้นไปถึงปุ๊บวันที่3เขาก็ไปที่บ้านคุณตาเหมือนเดิม ขึ้นไปเลยจุดแรกคือห้องนอนของคุณตา
อืม
ไปไล่ตามชั้นเป็นสมุดต่างๆนานาซึ่งเป็นไดอารี่ของคุณตาที่เขียนไว้นะ
ครับ
ก็หยิบมาเปิดหยิบมาเปิดหยิบมาเปิดหยิบไปเรื่อยๆแล้วก็หยิบไดอารี่ทุกเล่มซึ่งอ่านแล้วก็สะดุดใจบางอย่าง
อืม
ซึ่งหวานไม่เห็นข้อความในนั้นนะ แม่กับลุงก็หยิบใส่ลัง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 
อืม
หวานก็งงเอ๊ะทำไม แต่เขาคุยกันสองคนว่า
ครับ
เรื่องเนี้ย มันจะมีใครรู้ไม่ได้ มีรู้แค่เราสองคนเท่านั้นพอ
ครับ
ผู้ใหญ่คุยอะไรกันวะพี่หวานก็งงช่างมันเถอะ พอลื้อไปลื้อมา คุณพระช่วย
อืม
บนชั้นซึ่งเก็บหนังสือไดอารี่เท่านั้นนะพี่แจ๊ค
ครับ
มันมีโหลโหลหนึ่ง ในโหลมี ตุ๊กตาเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้พี่แจ๊ค
ครับ
แล้วในโหลนั้นนอกจากตุ๊กตาเหมือนบาร์บี้แล้วมันมี เหมือนกับอัฐิ
ครับ
ผงผงอยู่ในโหลแบบนั้นด้วยอยู่ในตัวตุ๊กตาเนี่ยในโหลนั้นเลย
อา
พอแม่เขาหยิบลงมาให้ลุงดูพี่พี่มาดูนี่สิ พี่จำมันได้ป่ะ พี่ชายของแม่เขาบอกว่า ของเล่นในเพนมันไม่ใช่เหรอ
อา
ใช่พี่จำได้ใช่ป่ะใช่พี่จำได้ ของเล่นของไอ้เพนมัน
อา
แล้วทำไมพ่อเก็บไว้แบบเนี้ย พ่อมาเก็บไว้ทำไมแบบนี้ เขาก็หยิบพลิกโหลดูกันนะสองคน รู้สึกในโหลนั่นน่ะเป็นอัฐิธาตุแน่ๆ
ครับ
เขาก็หยิบกลับมาเอากลับมาก่อน คราวนี้ด้วยความงงของหวานมันก็เลย คะยั้นคะยอแม่ก็ไม่เล่าลุงก็ไม่เล่า แล้วสิ่งที่หวานเห็นกับตาคือ ลุงกับแม่จุดไฟเผาไดอารี่ทุกเล่มที่อยู่ในบ้าน
โอ้โฮ
หน้าบ้าน หวานบอกมีเป็น10 เล่มเลยแล้วสองคนแม่กับลุงช่วยกันเผาไดอารี่ทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
เขาก็งงสงสัยว่าไดอารี่มันคงมีเรื่องอะไรที่แบบเปิดเผยไม่ได้แน่ๆ
อา อา
พอเผาเสร็จอัฐิธาตุนี่แม่เอากลับมาบ้านเนาะ ลุงก็กลับมาเอาของที่จะเป็นกลับมาเท่านั้นบ้านหลังนี้ยังไม่ทำอะไรใหม่เลยทั้งสิ้นปิดไว้ก่อน
ครับ ครับ
พอกลับมาถึงบ้านแล้ว ความเป็นลูกอะคะยั้นคะยอแม่
อืม
แม่มันคือเรื่องอะไรอะเพนคือใครอะแม่ แม่ก็ไม่เล่าลุงก็ไม่เล่าอยากรู้คะยั้นคะยอจนได้ แม่ก็บอกว่าเพนน่ะ ก็คือน้องสาวของแม่ ทั้งหมดเราเป็นพี่น้องกัน3 คนเนาะ
ครับ
พ่อซึ่งคือคุณตาของพี่หวานน่ะ เขาเป็นนักดนตรี
อืม
แต่แม่ของเรา ทิ้งไปตั้งแต่เรายังไม่ใช่เด็กหรอกขึ้นประถมแล้วตอนนั้นน่ะ
อืม
แม่ทิ้งไปไปมีครอบครัวใหม่
อืม
พ่อเสียใจมาก พ่อเสียใจมากแล้วตั้งแต่วันที่แม่
อืม
ทิ้งพวกเราไปกับพ่อ
ครับ
พ่อไม่เคยมีวันไหนอารมณ์ดีแม้แต่วันเดียว
อืม
กินเหล้าหนักมาก กินเหล้าแล้วก็ทะเลาะกับลูกซึ่งเป็นลูกแท้ๆนะ
ครับ
ก็บอกเนี่ยเพราะพวกมึงดูแม่มึงสิอย่างนั้นอย่างนี้ด่าสาเสียไปเสียทุกวันพ่อจะกลับมาจากทำงานแล้วเป็นแบบนี้ตลอด
อืม
เขาก็บอกว่า แม่กับลุงกับไอ้เพนน่ะ เห็นสภาพพ่อเป็นแบบนี้ เป็นเดือนๆเลย
อืม
ไม่ดีขึ้นเลยสภาพหนักมากเมาแอทุกวัน
ครับ
แล้วหนำซ้ำนะ อะไรซึ่ง พ่อไม่เคยดูแลลูกเลยมีแต่ลุงของเองนั่นแหละมาดูแลน้องสาวสองคนแม่กับไอ้เพนมันหาข้าวให้กินทำอะไรกินลุงเองทำทั้งหมด
อืม อืม
แต่ว่ามีวันหนึ่ง เกิดเรื่องนี้ขึ้นเรื่องนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
ครับ
วันหนึ่ง ไอ้เพนนี่แหละ มันผูกคอ
โอ้
ที่บ้านหลังนั้น
อา
สาเหตุต้นสายปลายเหตุยังไงไม่รู้แต่
ครับ
เพนมันผูกคอที่บ้านหลังนั้น
อืมอืม
จากนั้น พ่อก็กลับมา โวยวายก็ดูแลน้องกันยังไงทำไมปล่อยให้น้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงทะเลาะกับลูกอีกสองคนอีก แม่กับลุงเอง อยู่ในสภาพซึ่งตอนนั้นแม่กับลุงก็เด็กมากแม่
อืม
อยู่ม.3 ลุงนั้นอยู่ม.5 ห่างกัน2
ครับ
ปีเนาะ แต่เพนเนี่ยมันเพิ่งจะเข้าม.1 เพนมันจากไปละ ก็จัดการฌาปนกิจศพ
อืม
น้องของแม่นี่แหละ ทำอะไรเสร็จสรรพแล้ว ด้วยความที่แม่กับลุงเป็นเด็กอยู่ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องจะต้องทำยังไง
ครับ
พ่อเขาเป็นคนจัดการอะไรทั้งหมดเลย พอจัดการเสร็จ พ่อก็กลับมาบ้าน
อืม
พอกลับมาถึงบ้าน ห้องนั้นซึ่งตอนนี้คือห้องนอน ที่หวานเข้าไปเจอไดอารี่น่ะห้องนั้นน่ะ แม่กับลุงไม่เคยได้เข้าไปอีกเลย พ่อให้เหตุผลว่า พวกเองสองคนไม่ต้องเข้ามายุ่งในห้องนี้อีก
อืม
ทำอะไรอยู่ข้างนอกห้องนี้ห้ามเข้าเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่
ครับ
ห้ามเข้าเด็ดขาด ด้วยความซึ่ง แม่เขาก็เห็นพ่ออาการไม่ดีเนาะ
อืม
แต่ก็อยู่กับพี่ชายพี่ชายก็ยังดูแลดีพี่ชายก็ยังบอกว่าไม่ต้องไม่เป็นไรหรอกพี่ยังอยู่
ครับ
แต่พี่ดูแลเอง พอดูแลกันไปสองคนพี่น้องมาระยะ ใหญ่เลยพี่แจ๊ค
อืม
แต่ระหว่างนั้นน่ะ ระหว่างที่พ่อเก็บตัวอยู่ในห้องนอนน่ะ ก็มีเสียงออกมาเรื่อยๆนะเหมือนพ่อนั่งคุยกับใครอะไรสักคนอยู่ในห้อง
ครับ
เป็นไงลูก เหนื่อยไหม กินข้าวหรือยัง วันนี้ไปวิ่งเล่นที่ไหนมาล่ะ
อืม
อยากได้อะไรบอกพ่อนะเดี๋ยวพ่อจะไปหามาให้ เขาก็เงี่ยหูฟังหน้าห้องนะแต่เข้าไม่ได้พ่อห้ามเข้า
อืม
ก็เหมือนพ่อคุยกับใครจริงๆอยู่ในนั้นแต่ไม่มีเสียงตอบกลับมานะมีแค่เสียงพ่อเท่านั้น
ครับ
ก็เป็นความสงสัยอยู่ใจพ่อสงสัยคิดถึงน้องมากอ่ะ คงเสียใจที่น้องจากไปคิดถึงน้องมากคงคุยกับน้องอยู่ในห้องนั่นแหละ
อืม
พี่แจ๊คเรื่องนี้มันเกิดแบบนี้มาเรื่อยๆนะจนวันหนึ่งซึ่ง ต่างคนต่างเติบโตขึ้นลุงก็มีงาน แม่ก็มีงานแล้วแล้วก็พ่อบอกเลยว่าพวกเองจบกันแล้วดีกันแล้วก็ย้ายออกจากบ้านไปซะ
อืม
ไปสร้างครอบครัวใหม่ซะ บ้านหลังเนี้ย พ่ออยากอยู่คนเดียวแบบสงบสงบ
ครับ
พ่อไล่ลูกสองคนออกจากบ้าน เพื่อจะให้ออกไปข้างนอกอยากอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้
อืม
ก็ไม่เป็นไรเห็นสภาพพ่อตลอดแบบนั้นไม่เป็นไรลุงก็ออกไปข้างนอก แม่ของพี่หวานก็ออกมาเหมือนกันเพราะพ่อไล่แล้วเนี่ย หางานทำหาที่อยู่ใหม่ ก็ว่าไป
ครับ
แต่ด้วยความซึ่งเขาเป็นครอบครัวซึ่งมีฐานะพอสมควรนะพี่แจ๊ค เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาหรอกมันพอมีติดเนื้อติดตัวไปบ้างนั่นแหละ
อืม
พอทำแบบนั้นเสร็จแล้ว เรื่องมันก็ พ่ออยู่ในอาการซึ่ง เรียกว่าติดสุรานะติดสุราเรื้อรังก็ได้
ครับ
แล้วก็ต้อง เวียนกันไปดูบ้างเดี๋ยวแม่ของพี่หวานไปดูบ้างเดี๋ยวลุงเวียนไปดูพ่อบ้างแต่ทุกครั้งที่เวียนไปดูพ่อจะได้คำตอบเดิมๆว่าพวกเองจะมาทำไม ข้ายังไม่ตายหรอก
อืม
ทรัพย์สินก็แบ่งให้หมดแล้วจะกลับมาทำไมอีก
ครับ
ไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องมายุ่งใดๆทั้งสิ้น เขาสงสัยพ่อคงเกลียดเราจริงๆแหละเขาคิดในใจแบบนี้นะสองคนพี่น้องเขาคิดอย่างนั้นเลย
อืม
พ่อไม่รักเราละ มา ถึงระยะหนึ่งซึ่งพ่อเนี่ย แก่มากเรื่อยๆแล้ว เป็นต้องหาคนไปดูแลพ่อแต่สมัยนั้นอ่ะพี่แจ็คมันไม่มีแบบผู้ป่วยซึ่งแบบมีพยาบาลไปเฝ้าอะไรแบบนั้นไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกก็หาญาติที่พ่อเขาแบบสนิทใจกันไปอยู่เป็นเพื่อนก็แล้วกัน
อืม ครับ อืม อืม
เท่านั้นเอง ก็คอยดูแลพ่อเข้าเข้าออกออกเท่านั้น
ครับ
แล้วพี่หวานเลยถามว่าแล้ว ทำไมตาเขาไม่รักแม่กับลุงเหรอ
อืม
ไม่รู้สิ เขาคงเกลียดแม่กับลุงมากแล้วแหละ แล้วหนูอยากรู้จริงๆว่า ไอ้หนังสือไดอารี่ซึ่ง แม่กับลุงอ่านแล้วเผามันทิ้งอ่ะ
เออเผาทำไม
มันคือเรื่องอะไรอ่ะ
เออเออ
แม่ก็พูดเองอย่ารู้เลยเรื่องไม่ดีหรอกเองอย่ารู้เลย
อา
มันสงสัยในใจนะพี่แจ๊ค
ครับ
พี่บางก็บอก ก็อยากรู้แต่เขาอ่านไป3-4หน้าพอจะจับใจความบางอย่างได้ว่า แม่ พ่อ ฆ่า น้าเพนเหรอ
อา
ก็คือคุณตาฆ่าลูกตัวเองเหรอ
อา
เขาจับใจความได้บางอย่างจากไดอารี่นะ
ครับ
เขาก็เฮ้ย แม่ก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องพูดห้ามพูดเด็ดขาดข้อความอะไรในไดอารี่ห้ามพูดเด็ดขาด
ครับ
โดนกำชับห้ามพูดแต่มันก็สงสัยทำยังไงวะ ก็แม่ไม่พูดก็พูดไปหาลุงก็ได้เปลี่ยนลุงจะบอก โดยพี่หวานบอกว่าเขาก็ไปหาลุงแล้วก็บอกว่าแม่เขา ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ฟังลุง
อืม
เล่าเรื่องนี้ให้หนูฟังได้ไหม
ครับ
ลุงก็บอกเองจะรู้ไปทำไมเรื่องนี้มันไม่ดี เองไม่ต้องรู้หรอก แต่หนูอยากรู้หนูรู้แล้วแหละหนูรู้บางเรื่องในหนังสือแล้วแต่หนูไม่ได้บอกแม่ว่าคือเรื่องอะไร
อืม อา อา
คราวนี้ลุงก็เลยแบบ เองอยากรู้นะก็จะเล่าให้ฟัง
ครับ
เรื่องมันเป็นแบบนี้พี่แจ๊คในไดอารี่ เมื่อก่อนย้อนไปตอนที่เขายังเด็กอยู่บ้านเดียวกับพ่อเนาะ
อา
พ่อก็หลังจากแม่ทิ้งไปพ่อก็สำเร็จเทเมา วันหนึ่งมันเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นก็คือวันที่เห็นน้องสาวของลุง ผูกคอเนาะ
อืม
แต่เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นคือว่า ในไดอารี่เขียนไว้อย่างนี้ พ่อขอโทษในสิ่งที่ทำลงไปกับลูก
ครับ
พ่อไม่น่าทำแบบนั้นเลย
อืม
พ่อโทษเองทุกวันว่าพ่อทำอะไรลงไป
ครับ
ในไดอารี่เขียนไว้ลุงก็เล่าแบบนั้น แล้วมันยังไงลุง เรื่องเนี้ย มันควรจะตายไปพร้อมกับคุณตาเองแล้ว
อืม
แต่ไม่เป็นไร เองอยากรู้ก็จะเล่า
ครับ
อย่างน้อยจะได้ไม่เกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นอีกในครอบครัว
อืม
เรื่องที่มันเกิดคือว่า คุณตา ในคืนนั้นด้วยพิษ เหล้าหรือฤทธิ์แอลกอฮอล์ต่างๆนานาเขาว่าไป ด้วยเพนเนี่ย มันเหมือนแม่มากมาก
ครับ
หน้ามันเหมือนแม่จังเลย
อา
คุณตาเขา ไม่ชอบเกลียดแม่อยู่แล้ว
อา
และยิ่งเห็นลูก คนสุดท้อง
ครับ
ยิ่งเหมือนกับคนที่ตัวเองเกลียดมากๆอีก
อา
ในไดอารี่เขียนไว้แบบนั้น
อาๆ
ก็เลยแบบ ด้วยอารมณ์ชั่ววูบเนาะ
อา
แต่สิ่งนั้น เขา ไม่ได้ ทำให้ลูกเขาเสียชีวิต
อา
แต่เขาทำบางอย่างซึ่งเป็นบาปในใจของความเป็นพ่อตอนนั้นคือ
อา
เขามีอะไรกับลูกตัวเอง
อาๆๆเข้าใจครับ
แบบเหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้น
อาๆ
แล้วเขาบรรยายไว้ไดอารี่แบบนั้น
อา
แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่ตามมาคือ เอ็น มันทำสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับมัน
อา
ไม่พอ หลังจากฌาปนกิจศพเสร็จแล้ว
อา
พ่อเอาเถ้ากระดูกของเพนมาใส่ไว้ในโหล
อา
ไม่ได้เอาไปวัดหรือไปทำการอะไรขึ้นเอาเก็บไว้กับตัว
ครับ
อยากให้ลูกสาวคนนี้ซึ่งเขารู้สึกผิดในใจตั้งแต่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น
อืม
มาอยู่กับเขาตลอดเวลา
ครับ
ในห้องเขาจะดูแลลูกสาวคนนี้ให้ดีกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
โอ้
ในไดอารี่บรรยายไว้แบบนั้น
อืม
ลุงก็เล่าให้พี่หวานฟังพี่หวานก็ แล้วคุณตา ทำไมทำกับ น้าเพนอย่างนั้นล่ะ
อืม
ไม่รู้คุณตาเขียนไว้แค่นั้นแต่สิ่งที่ห้ามลุงกับแม่เองเข้าไปคือเรื่องในห้องนั้นแหละ
ครับ
มันคงเป็นบางสิ่งบางอย่าง แล้วโหลซึ่งตอนนี้อยู่ที่บ้านหนูอ่ะที่แม่หนูกลับมามีตุ๊กตากับ
อา
อัฐิอ่ะ แล้วมันคือน้าเพนใช่ไหม
อา
ลุงบอกใช่นั่นก็คือน้าเพน
ครับ
แต่ลุงกับแม่เอง จะทำการเอาไปไว้วัดสวดทำตามพิธีให้มันถูกเรื่องถูกราว
อืม อืม
เรื่องแบบนี้มันได้ไม่เกิดขึ้นอีก
ครับ
เพราะพี่หวานฟังได้แบบนี้ ก็บอกแล้ว น้าเพน เป็นผีอยู่กับตาอย่างนั้นเหรอ
อา
ลุงก็บอกว่าไม่รู้เพราะว่าวันซึ่งช่วงที่คุณพ่อไล่ลุงแม่เองออกมาแล้ว ก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกนานๆจะแวะไปหาทีก็ถูกไล่ทุกครั้งถูกไล่ทุกครั้ง
อืม อืม
ก็รู้ได้เท่านี้ตามที่ไดอารี่เขียนไว้เท่านั้นเอง
ครับ
พี่หวานก็เลยแบบ อยากรู้จังว่า มันมีอีกคนหนึ่งซึ่งรู้เรื่องนี้แน่ๆก็คือญาติของพ่อซึ่งญาติของคุณตาเนาะซึ่งไปเฝ้าไข้เฝ้าดูแลคุณตาอยู่ตั้งก่อนตั้งนานแล้ว
อืม ครับ
พี่หวานก็ดันด้นหา อยากจะรู้เนี่ยก็ไป หาคนคนนี้ซึ่งเป็นญาติของคุณตาเขานั่นแหละ
อืม
เขาก็เล่าว่าไอตอนที่ข้าไปดูแลตาของเองอ่ะ ข้าก็ไม่ได้เข้าเหมือนกันห้องนั้นนะเขาก็ห้ามข้าเข้าเหมือนกัน
ครับ
แต่ ข้าก็ได้ยินเสียงเขาคุยอะไรกันในห้องแล้วก็มีเสียงตอบเป็นเสียงเด็กผู้หญิง
อืม
หัวเราะคิกคักคิกคักเหมือนหยอกล้อเล่นกับพ่อกับลูกเล่นกัน
อืม
ข้าก็คิดว่าพ่อเองอ่ะคงจะ ละเมอมั่งคนแก่นะหลงหลงลืมลืมอาจจะ พูดอะไรกันก็ว่าไป
ครับ
แต่ไม่เคยเข้าไปแบบนั้นเลย ได้ยินเสียงตลอดเวลา พี่หวานเลยถามคนที่เฝ้าไข้ของคุณตาแล้วมันมีอะไรแปลกๆนะ
อืม
คุณตาเคยเล่าอะไรให้ฟังไหม เขาบอกเขาก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังหรอก
อืม
แต่ในห้องเขาอ่ะ เขามีไดอารี่แบบนั้นจริงแต่มันมีเล่มหนึ่งนะซึ่งแกจะถือติดตัวตลอดเวลา
ครับ
ถือไปไหนแกถือเล่มนี้ติดตัวไปตลอดเวลาไปนั่งตรงไหนแกก็เปิดอ่านเปิดอ่านเปิดอ่านเล่มเนี้ย
ครับ
ไอ้เล่มที่เอง เห็นนั่นแหละ
อืม
โอ้ แล้ว ตาไม่ได้คุยอะไรอีกเหรอตาไม่ได้คุยอะไรอีก ตาพูดแค่นั้น
ครับ
ตาบอกแบบนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นไดอารี่ ข้าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเขาเขียนอะไรเพราะข้าไม่ได้เข้าห้องนั้น
อืม อืม ครับ
เรื่องทั้งหมดมีแม่กับลุงเท่านั้นที่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
หนักไปกว่านั้นพี่แจ๊คมันคือเรื่องซึ่ง จริงๆ เพนอ่ะ มันรับสภาพไม่ได้
อืม
แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยแม่กับลุงก็ยังคุยกับน้องดีอยู่ว่าเป็นยังไง
อืม
เห็นน้องซึมเห็นน้องไม่ล่าเริงมาเดินเป็นอะไร
ครับ
คุยกับน้องน้องก็ไม่ตอบน้องก็นั่งยิ้มยิ้มไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรพี่ แล้วทุกคนไปโรงเรียนกลับมามันเกิดภาพแบบนั้นขึ้น
อา
มันคือเรื่องซึ่งเด็กคนนึงมันรับแบบนั้นไม่ได้ในตอนนั้นเลยตัดสินใจทำแบบนั้นขึ้น
ครับ
แล้วพ่อแท้ๆก็เก็บทุกอย่างไว้ในห้องนอนส่วนตัว
ครับ
คุยกับลูกทุกวันคุยกับแบบนี้ทุกวัน
อืม
ทุกอย่างเรื่องนี้มันควรจะจบไปพร้อมกับไดอารี่ในการเผาไปแล้วนะพี่แจ๊ค
ครับ
แต่มันถูก คุยขึ้นมาในวันที่หวานเขาไปเจอ
อาอา
เล่มนั้นขึ้นมาก็เลย
อา
นั่งไล่เรียงว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนในครอบครัวเขา
ครับ
ทุกคนในครอบครัวพี่หวาน จากไปหมดแล้วเนาะไม่เหลือใครแล้วเพราะพี่หวานตอนนี้70แล้ว
อืม
ไม่เหลือใครแล้วในชีวิตนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยครอบครัวพี่มันเกิดเรื่องเลวร้ายแบบนี้ขึ้นในตอนนั้นเพราะว่า
อืม อืม
อารมณ์ของฤทธิ์สุราหรืออะไรก็ตามแต่ทำให้คนคนหนึ่งต้องจากไป
อืม
แล้วดวงจิตดวงวิญญาณก็ยังอยู่กับพ่ออยู่กับตาเขาใช้คำนั้น
อืม
ดูแลกันเขาบอกว่าตา เคยให้ใครเข้าห้องแต่ เหมือนตาอยากอยู่กับน้าเพนในห้องเท่านั้นเอง
อืมอืม ครับ
นี่แหละครับพี่แจ๊ค
อา เอาเรื่องนี้มันไม่ใช่ผีใช่สางแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรม
ครับ
เรื่องของ <coughs> เวรกรรมที่
อืม
จะมารู้สึกผิดทีหลังมันก็ฟังแล้วมันก็ ไม่ได้อ่ะเท่าที่ฟังดูแบบ
อืม
จะมารู้สึกผิดอยากจะให้เก็บเถ้าอัฐิกระดูกของลูกไว้จะดูแลให้มันดีที่สุด กว่าตอนที่มีชีวิตอยู่มันคงไม่ได้นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างว่าเราไม่รู้หรอกเราไม่เห็นหรอกว่าเวรกรรมมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่แน่ๆเขาต้องไปชดใช้ไปชดใช้ในสิ่งที่เขาได้ทำแบบ
อืม
สะสมอ่ะ
อืม
จะมาโทษเหล้าโทษอะไรมันก็ไม่ถูกคือ กินจนไม่มีสติ ถูกไหม คนเนี่ยไปบีบมันมากินเอง
อืมครับ อืม
นะตกนรกอยู่ดีครับยังไงก็ตกนรกเรื่องนี้ฟังแล้วแบบเอ้าคุณผู้ชมผู้ฟังครับเรื่องของการดื่มกันกินผมว่าในสังคมอ่ะ ก็ดื่มกันกินก็ ถามว่ามันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับคือถ้ามันจะจำเป็นที่ต้องแบบดื่มกินสังสรรค์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องคุมสติให้ได้ไง กินแล้วแบบ น้ำเปลี่ยนนิสัยไปเป็นอีกคนนึงอันนี้ก็อันตราย เรื่องพวกนี้
ใช่ครับพี่แจ๊ค
นะครับ
ครับ
โอเคคุณหนอนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของไดอารี่กรรมแถวบ้านนี้เขียดร้องระงมขนาดนี้นี่ฝนเพิ่งตกไปเหรอฮะ
อืม เพิ่งหยุดไปสักพักใหญ่ๆนี่เองครับ
โอ้โหบรรยากาศแบบนอนหลับ สบายเลยเนี่ย
sound effect มาเต็มเลย
เยี่ยมเลยคือผมชอบนะเสียงแบบนอนแล้วเสียงเขียดร้องอย่างเงี้ยโอ้โหหลับสบาย
อืม ครับ
มันจะเหมือนจะหนวกหูนะแต่มันไม่หนวกหูนะมันฟิน
อืม อืมมันเพลินๆนะพี่แจ็คนะ
ถูก
เออ
นะครับโอเคคุณหนอนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดคุณหนอนะ
ครับ ครับพี่แจ็คครับ
ขอบคุณมากๆเลยที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ได้ครับพี่แจ็คครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
สวัสดีครับ เฮ้ยจินลิต เฮ้ยจินลิต หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ไลน์ก็ดี